อาจารย์มาจากไพ่การงานการเงินของคนวันอังคารจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านนะคะ ในวันที่ 19 กุมภาถึงวันที่ 25 กุมภาไพ่ใบแรกมาแล้วค่ะ3เหรียญเงินหมุนแล้วนะไพ่ใบที่2 4ไม้เท้าความมั่นคงไพ่ใบที่3 Death อาจจะหมายถึงการเดินทางไกลหรือสินค้าจากแดนไกลเนาะไพ่ใบที่4 The Fool คือหมายถึงว่าคนทำงานแบบเขาเรียกเรื่อยๆหรือขายของเรื่นเริงบันเทิงใจก็เป็นไปได้และไพ่ที่5โอ้โหไม่ต้องบอกเลยเนาะ King ถือเหรียญก็คือเงินทองก้อนใหญ่เนาะนะคะเป็นเศรษฐีกันได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนนะคะตอนนี้นะคะมีสินค้าเก็บไว้ในสต็อกก็ได้3เหรียญคืออะไร4ไม้เท้าหมายถึงบ้านก็ได้บางคนมีสินค้าเก็บไว้ในสต็อกเป็นสินค้า dead เป็นสินค้าซึ่งเราขายไม่ออกงานมานานแล้วนะคะแต่ตอนนี้ทำไมคะตอนนี้บางทีคนกลับมาแฟชั่นก็ตามอะไรก็ตามมันหมุนเวียนไปเรื่อยๆนั่นแหละบางทีนะคะมันไม่ได้ไปไหนหรอกไม่ได้ตกยุคมันตกยุคหรือว่าตกหล่นไปพักเดี๋ยวกลับมาใหม่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเอาของนี่แหละที่เรามีอยู่ที่บ้านคือหมายถึงบางคนขายของตามเทศกาลนะคะพอถึงเทศกาลทีก็ขายทีพอหมดเทศกาลก็เก็บเอาไว้พอถึงเวลาก็เอาของนี่แหละมาขายอีกนะ The Fool คือขายแบบไม่คิดอะไรขายไปเรื่อยๆแต่ทำไมคะเป็นเศรษฐีขายดีซะงั้นน่ะนะคะบางคนโอ้โหแฟชั่นกลับมาใหม่เนาะแฟชั่นเก่าโอ้โหตั้งใจจะเก็บเอาไว้ทิ้งไว้เป็น dead ทำไมคะอู้มันไม่มีคุณค่าแล้วเพราะมันเก็บไว้นานผลปรากฏเป็นไงคะมาขายเล่นๆอย่างนั้นแหละนะคะนะอยู่ดีๆก็ขายดีเป็นเศรษฐีหรือบางคนสั่งสินค้าจากแดนไกลนะคะ3เหรียญคือ4ไม้เท้าคือสินค้าจากแดนไกลสินค้าแบรนด์หรือว่าเป็นสินค้าที่ตกแต่งบ้านก็ได้นะคะ4ไม้เท้าเป็นตกแต่งบ้านก็ได้เป็นสินค้าที่มาจากแดนไกล Death ไม่ได้แปลว่าไพ่ไม่ดีเสมอไปอาจจะหมายถึงว่าสินค้าที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนนะคะมาจากต่างประเทศก็ได้นะคะเป็นยังไงคะคือตอนสั่งมาไม่คิดว่าจะขายได้แต่กลับมาสั่งมาแล้วขายได้ขายดีคนทำงานเหมือนกันนะคะรองานมานานโอ้โหรอจนทำไมคะ Death ฉันไม่ได้งานแล้วชีวิตนี้ฉันตกงานแน่ต้องไม่รู้จะกินอะไรเป็นไงคะรอจนแบบ The Fool อ่ะมันไม่เหลืออะไรแล้วในที่สุดทำไมคะได้งานบริษัทใหญ่เงินเดือนดีกว่าที่คิดไว้หลายคนอันนี้เรื่องจริงนะลูกค้าอาจารย์หลายคนนะคะคือบอกว่าทำงานรองานจนเหมือนกับว่าเขาแทบตังค์เขาจะหมดแล้วตังค์ที่เก็บน่ะถึงเวลาพอได้บริษัทได้เงินดีนอกจากได้เงินดีแล้วตั้งบอกเจ้านายละแป๊บเดียวมาอยู่ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็ได้ปรับเงินเดือนเดี๋ยวก็ได้ปรับเงินเดือนจริงๆอันนี้พอโชคชะตาหรือว่าอะไรก็ตามเนอะพอถึงเวลามันมาแล้วมันมาจริงแล้วเวลามาทีแล้วบางทีเขาเรียกว่าคนเราไม่มีใครตกต่ำรออะไรมานานๆเนาะนะคะรอจนเป็นเดทโอ้ยมันนานเหลือเกินในที่สุดเดี๋ยวในที่สุดคุณจะได้สมหวังและอาจจะเกินความคาดหมายซะด้วยซ้ำไปโชคดีนะคะคนวันอังคาร